การรายงานผลการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปางมะหัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม มีนายดนัยวัฒน์มณีเป็นผู้บริหาร จัดการศึกษาในระดับอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้า คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ส่วนที่หนึ่ง การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีภาระงานบริหารสถานศึกษาตามที่กคศกำหนด ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาและคุณภาพการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ ได้ริเริ่มและพัฒนางานวิชาการโดยกำหนดจุดเน้นและนโยบายของโรงเรียน โดยให้ความสำคัญไปที่การจัดการเรียนรู้ของครูและกิจกรรมในห้องเรียน ได้แก่การจัดการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรีในระดับปฐมวัย ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมาธิเกิดความมั่นใจในตนเอง มีวินัย มีความรับผิดชอบ และปฏิบัติตามข้อตกลงได้ การแก้ปัญหาการอ่านและยกระดับการสอนภาษาไทยสำหรับเด็กชาติพันธุ์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ตามแนวทาง Task Based Learning ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการอ่านและเขียนสูงขึ้น พัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านของสถาบันภาษาไทยสิรินธรส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการอ่านจับใจความสำคัญในวิชาภาษาไทยและมีพัฒนาการเหมาะสมกับระดับชั้น นอกจากนี้ได้จัดการเรียนรู้ห้องเรียนอารยเกษตรโดยใช้โครงงานเป็นฐานผ่าน Problem Based Learning ในทุกระดับชั้น จัดการศึกษาอารยเกษตรที่เน้นอาชีพโดยพัฒนาหลักสูตรอารยเกษตรเพื่อสร้างทักษะอาชีพในยุคใหม่สำหรับนักเรียน บูรณาการการจัดการเรียนรู้จิตศึกษากับอารยเกษตรเป็นการสอนแบบจิตอารยเกษตรศึกษาในทุกระดับชั้นส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านทักษะการทำงานเป็นทีมทักษะการสืบค้นทักษะการคิดสร้างสรรค์ทักษะการแก้ปัญหาและทักษะการสื่อสารผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Problem Based Learning สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนรวมทั้งจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนส่งผลให้บุคลากรทุกคนเข้าใจทิศทางและมีเป้าหมายของการจัดการศึกษา สามารถปฏิบัติการสอนและงานสนับสนุนตามที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือให้เป็นผู้ที่มีความพร้อมในการเรียนรู้ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ใช้กระบวนการศึกษาห้องเรียน Lesson Study เพื่อพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ Active Learning แก่คณะครูโดยกำหนดให้คณะครูทุกคนทำกิจกรรมเปิดชั้นเรียนเพื่อสังเกตและได้รับการสังเกตการจัดการเรียนรู้จากเพื่อนครูและเพื่อนนำผลการเรียนรู้สะท้อนฟีดแบ็กการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพจากกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ของคุณครู สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายได้พบปะชี้แจงประชุมรับฟังความคิดเห็นจากผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาทุกภาคเรียน จัดกิจกรรมครูอาสาสมัครการศึกษาเพื่อร่วมพัฒนาการจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมนิเทศเพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ร่วมกับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเทิดไทยส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพทั้งจากโรงเรียนและจากชุมชนรวมทั้งผู้ปกครอง ห้ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาทักษะการโคชชิ่งและการเป็นพี่เลี้ยงที่ดี เพื่อนำมาใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้ของคุณครูในโรงเรียน ส่งผลให้คุณครูได้จัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ และมีความรู้สึกปลอดภัยในการเรียนรู้